อืมโดนแบบนี้มีจุกกันบ้างแหละท่านผู้ชมครับกลายเป็นกระแสถูกแชร์กันมากมายในฝั่งสปป.ลาวนะครับหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าแห่งสปป.ลาวได้ยืนยันนะครับว่าน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดที่นำเข้าจากประเทศไทยเนี่ยถูกสำรองไว้ในประเทศลาวเท่านั้นพร้อมปฏิเสธข้อกังวลนะครับว่าอาจจะมีการส่งน้ำมันไปยังประเทศกัมพูชาโดยทางการลาวระบุนะครับว่าปริมาณการนำเข้าน้ำมันจากไทยยังคงอยู่ในระดับปกติไม่ได้มีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใดซึ่งได้รับการยืนยันจากผู้ค้าน้ำมันในลาวและกรมศุลกากรของลาวด้วยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการระบุไว้เพิ่มเติมว่าจำนวนรถบรรทุกน้ำมันที่ด่านช่องเม็กเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ คันต่อวันโดยมีความผันผวนตั้งแต่ ห้า คันในวันที่เงียบเหงาไปจนถึง ห้าสิบ คันในวันที่คึกคักและก็มีการอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าอีกปัจจัยที่ไม่แพ้กันก็คือเรื่องราวของฤดูกาลความต้องการใช้น้ำมันนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนหลังจากหน้าฝนแล้วโดยเฉพาะในแขวงทางภาคใต้อันเนื่องมาจากการขยายตัวของกิจกรรมเหมืองแร่ในช่วงฤดูแล้งทางการลาวระบุนะครับว่าลาวเนี่ยยืนยันนะและย้ำทางการไทยเสมอว่าไทยและลาวจะร่วมมือกันตรวจสอบการเคลื่อนย้ายน้ำมันอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการฝ่าฝืนตามข้อตกลงและข่าวนี้นะครับก็ได้มีการแชร์ออกไปเป็นวงกว้างในโลกโซเชียลปรากฏนะครับว่าดันมีชาวเขมรบางส่วนครับมาคอมเมนต์กันเพียบเลยขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าสวัสดีพี่น้องชาวลาวเราเนี่ยควรต้องเตรียมตัวบ้างแล้วนะดูเขมรเป็นตัวอย่างสิเห็นไหมปิดด่านนู่นนี่นั่นเขมรเนี่ยปกตินะพึ่งพาสินค้าไทยหลายอย่างด้วยกันเลยพอด่านปิดปุ๊บลำบากเลยทีเนี้ยฉันคิดว่าลาวเพื่อนรักเนี่ยควรต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองได้บ้างแล้วนะหรือชาวเขมรบางคนก็มาคอมเมนต์บอกนะครับว่าตลกจังเลยอ่ะประเทศไทยเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นพี่ใหญ่เป็นบอสมั้งชอบคิดว่าตัวเองสามารถควบคุมประเทศนั้นได้ประเทศนี้ได้อะไรเนี่ยชาวเขมรบางคนก็มาคอมเมนต์บอกนะครับว่าเห็นไหมกัมพูชาของพวกเราเนี่ยมีการเตรียมพร้อมมาอย่างดีรับมือได้ทุกอย่างดังนั้นเนี่ยนะจากชาวเขมรต้องบอกพี่น้องชาวลาวไว้ว่าพี่น้องชาวลาวเนี่ยนะควรจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับประเทศของฉันพี่น้องชาวลาวเนี่ยไม่ควรนำเข้าสินค้าหรือน้ำมันจากไทยอีกต่อไปแล้วหันมานำเข้าสินค้าจากกัมพูชาหรือเวียดนามดีกว่าแล้วต้องบอกเลยนะครับว่ามีอีกหลายคอมเมนต์นะครับที่มีชาวกัมพูชาหลายคนไปคอมเมนต์ให้คำแนะนำแต่ทุกคำแนะนำมักจะมีคำว่าพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวลาวเพื่อนชาวลาวเพื่อนสหายชาวลาวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเต็มไปหมดเลยก็ต้องบอกนะครับว่าหลังจากที่มีแต่คำว่าพี่น้องชาวลาวสหายมิตรชาวลาวอะไรอย่างเงี้ยมีคนลาวจำนวนมากนะครับไปตอบคอมเมนต์เหล่านี้เพียบเลยแล้วบอกว่าอย่ามาเรียกฉันว่าพี่ว่าน้องหรือนั่นนี่โน่นเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องของใคร ฉันเป็นคนลาว ฉันรักประเทศลาว หรือบางคอมเมนต์นะครับที่ไปสอนให้เขาเนี่ยนำเข้าสินค้าจากฝั่งเขมรหรือว่าจากเวียดนามเนี่ยคนลาวบางส่วนก็ไปตอบกลับนะครับบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะฉันโอเคอยู่แล้วที่นำเข้าสินค้าจากประเทศไทยเพราะพวกเขารักประเทศไทย อันนี้ย้ำนะครับว่าคนลาวไปตอบเองเลยนะหลังจากที่มีคนลาวบางส่วนนะครับได้ไปตอบกลับอาจจะทำให้ชาวเขมรบางส่วนเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่พอใจปรากฏว่าก็มีชาวเขมรบางส่วนไปตอบกลับคนลาวเหมือนกันโดยไปขุดเรื่องราวของหนี้ลาวต่างๆมากมายครับเอามาแขวนไว้ในคอมเมนต์กันเพียบจนทำให้มีชาวลาวบางส่วนไปโต้แย้งนะครับโดยบอกว่าแม้ก่อนที่จะมาว่าประเทศของฉันเนี่ยไปดูประเทศตัวเองก่อนไหมคือต้องบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยดุเดือดมากเลยนะฮะระหว่างชาวลาวและชาวเขมรบางส่วนแฟดกันยาวมากคอมเมนต์เยอะอ่านไม่หวัดไม่ไหวนะฮะท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ